สถาบันยุทธศาสตร์การค้า มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดเผยผลสำรวจ 10 อาชีพเด่น และอาชีพในฝันของเด็กรุ่นใหม่ Gen Z ปี 2567 สรุปได้ดังนี้ 1. วิศวกรความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ Network Security หรือเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคความปลอดภัย 2. แพทย์ ด้านศัลยกรรม ด้านผิวหนัง 3. นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยา ทันตแพทย์ 4. นักวิเคราะห์ข้อมูล Data Analyst หรือนักออกแบบข้อมูล 5. YouTuber TikToker อินฟลูเอนเซอร์ สตรีมเมอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอีคอมเมิร์ซ หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ 6. ดารานักแสดง นักร้อง นักการตลาดออนไลน์ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ 7. นักวิเคราะห์การเงิน ที่ปรึกษาทางการเงิน และนักวางแผนทางการเงิน 8. ผู้ประกอบการหรือธุรกิจส่วนตัว 9. ที่ปรึกษากฎหมาย ทนายความ 10. ติวเตอร์ หมอดู